ข้าจะมาบอกว่า เด็กคนนั้น ไม่มีชีวิตแล้ว
เอาดี ใช่หรอ ไม่รู้ได้ไงเนี่ย ฮะ
ข้าไปพบร่าง
พบร่าง
อยู่ตรงร่องน้ำ
ที่ไหนอ่ะ ร่องน้ำที่ไหนอ่ะ เอ็งโกหกปะเนี่ย
ข้าไม่ได้โกหก
สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เดินทางกลับมาหา เพชฌฆาตนะก็คือเจ้าเลยนะที่ชื่อว่าบุญน้อยเหรอที่ผมสั่งให้มันนะมาส่งเด็กให้ให้ผมนะทุกคนแต่ตอนนี้ก็ หลายวันมากแล้วทุกคนผมมาหามันแทบทุกวันเลยนะผมไม่เจอมันเลยทุกคนไม่รู้ว่ามันได้ออกมาหรือเปล่าหรือว่าเมียไม่ให้ออกมาผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็มาเป็นช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าทุกคนหวังว่านะ คงจะเจอมันเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเรียกในบริเวณป่ารอบๆดูเพราะผมมาหาประมาณสามสามรอบได้แล้วทุกคน โอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน โอ้ นี่เลยทุกคนเราจะใช้เส้นทางนี้เพื่อจะไป ผมมาหามันสามวันนะทุกคนแต่เป็นวันเว้นวันนะทุกคนแล้วก็วันนี้นะ จะลองเข้าไปเรียกดูเพราะปกติที่ผมมาใช่ไหมผมไม่ได้เข้าไปเรียกนะแค่ ดูบริเวณนั่นแหละแต่รอบนี้ผมจะลองเข้าไปด้านในป่าอีกเผื่อว่าจะเจอมันอยู่ด้านในนะ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจทุกคนว่า มันออกมาได้หรือเปล่าเมียไม่ให้ออกมาไหมเพราะว่ากลัวจะทำผิดกฎอะไรอีกหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะทุกคน ถ้าไม่ออกมาใช่ไหมเด็ก เด็กน้อยนั่นก็ คงจะไม่รู้สิ ผมก็ไม่รู้นะ เผื่อตอนนี้อาจจะเข้าหมู่บ้านแล้วก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่เพชรมันบอกมันมัดไว้แล้วก็อะไรมันไม่รู้อะ ไอไอบุญน้อยนั่นน่ะ เจ้าบุญน้อยเหรอ ชื่อเท่มากเลยทุกคนบุญน้อยจริงๆเลย รองเท้าลื่นมากๆเลยนะทุกคน ต้องเดินแบบระมัดระวังเลย โอ้ยทุกคนแมลงแบบ เต็มๆเลยเพียบเลย ผมว่าวันนี้ฝนตกแน่ๆเลยทุกคนดูดิ ฟ้ามืดมาเลยนู่นนะนะ ฟ้ามืดมาเลยอะ น่าจะตกประมาณช่วงบ่าย อีกประมาณสองสามชั่วโมงก็น่าจะตกแล้วแหละ อืมบุญน้อยนะ แต่เด็กคนแรกนี่คือ ผมไปส่งบ้านนะทุกคนแต่ บ้านน้องอ่ะอยู่ห่างจากหมู่บ้านผมประมาณสองหมู่บ้านนะ มีหมู่บ้านหนึ่งก็อีกหมู่บ้านหนึ่งอ่ะ แต่คนที่ส่งอ่ะมันน่าจะอยู่หมู่บ้านนั่นแหละหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละคนที่ส่งมานะ อืม ถ้าน้องคุณเนี่ย ที่ผมจะมารับใช่ไหม ถ้าไปไปไม่ถูกนี่คือ หลงแน่ๆทุกคนเพราะว่าแถวนี้นี่คือมีแต่ป่านะ ป่าทั้งนั้นเลยอะ แต่ผมจะลอง ลองนะทุกคนตามตัวไอ้คนที่จับเด็กมาส่งนั่นแหละ เผื่อว่าจะเจอมัน ยังไม่เห็นหน้ามันเลยนะเดี๋ยวผมจะ ลองทุกคนลองแกล้งถามไอ้บุญน้อยเนี่ย ว่าไอ้คนนั้นน่ะมันหน้าตายังไงลักษณะรูปร่างเป็นยังไงเผื่อผม จะได้เจอมันแล้วก็ เดี๋ยวอาจจะสั่งสอนสักหน่อยแหละ เดี๋ยวรอมัน เราเจอตัวมันก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะเจอไหม แดดออกนะทุกคน ยุงนี่คือเต็มไปหมดเลยฮะ เมื่อวานฝนน่าจะตก บริเวณนี้นะแต่แต่บ้านผมไม่ตก บ้านนี้ชื้นไปหมดเลยนะ ชื้นแบบมากๆเลยแหละ นั่งฟังเสียงนี่คือจะไม่ได้ยินเสียงอะไรแน่นอนแหละ เออ อยากพูดถึงไอ้แพะเหมือนกันไม่รู้หายไปไหนทุกคน ไม่เห็นหน้าเห็นตามันเลยนะ เจ้าแพะ เกือบอาทิตย์หรือว่าอาทิตย์กว่าแล้วด้วยที่ผมไม่ได้เจอมันนะนะ ปกติผมชอบมาอยู่บริเวณนี้ผมมาใช่ไหมไอ้สามวันที่ผมมาหาไอ้บุญน้อยเนี่ยผมไม่เจอมันเลยทุกคนแล้วก็ แพะหรือว่าวัวมันนี่ไม่ได้ยินเสียงกระกระดิ่งหรือว่าอะไรเลยนะ เสียงเสียงกระรอกเหรอ แบบไม่มีเสียงเลยทุกคน ไม่รู้จะตามตัวมันเจอหรือเปล่าหรือว่าพ่อมันแบบว่า ได้ให้มันย้ายที่เลี้ยงหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมจะ ถ่ายทุกคนดูนะถ้าเจอนะ แต่นี่ก็อาทิตย์กว่าแล้วยังไม่เจอมันเลยอะ เดี๋ยว ลองหาดูก่อนเผื่อจะเจอไหม นี่ผมมาดูทั่วหมดนะผมเดินใช่ไหม ผมเดินสุดนี่แล้วก็เดินวนๆดู ไม่เจอ ตรงนี้มันจะมีทางด้วยนะตรงนี้ ผมมากี่รอบกี่รอบก็ไม่เจอทุกคน เดี๋ยวรอบนี้ผมจะหาละเอียดเลยนะ ไม่อยู่นะตรงนั้นไม่มีใครอยู่นะ ดูทั่ว ไม่มีใครอยู่ของจริงนะทุกคน บอกเลยเลย เดี๋ยว ผมจะ อ้อมนี่ดีกว่าทุกคนอ้อมแล้วก็ เลาะขึ้นมานะ ไปทางนี้เลย ผมพอจะรู้ทางอยู่นะแถวนี้ แต่ก็ไม่ได้รู้มากเลยหรอก รู้แค่ว่าน่าจะอ้อมได้ ตรงนี้มันก็เป็นทางนั่นแหละมั้ง แต่มันมีแมลงที่ อยู่ตามกอไผ่นี้เต็มไปหมดเลยนะ ต้องไปทางนี้เลย แมลงไม่รู้ เต็มไปหมดเลย เพียบเลยแหละ โอ้ หินก้อนเบ้อเร่อเลยทุกคน หินก้อนแบบใหญ่มากๆเลย ก้อนอย่างใหญ่เลยนะ ขึ้นได้ไหม รองเท้าผมมันลื่นซะด้วยเลย ถอดเท้าข้างล่างนะ ถ้าถอดรองเท้านี่ขึ้นได้ชัวร์ๆเลยแหละ นี่ดูดิ เหมือน มองมองเห็นนะถ้าตรงนี้โล่งนี่น่าจะมองเห็นทั่วเลยนะ โว้ว เงียบนะ อยู่บนนี้ถ้าตะโกนน่าจะได้ยินนะทุกคนถ้ามีคนอยู่ใกล้ๆนะ หินมันก็กรอบนี่ บุญ
ว่าไง
ฮะ บุญ
เอ็งจะมาถามเรื่องเด็กใช่ไหม
เฮ้ย เจอแล้วรอก่อนรอก่อน น่าจะใช่นะ เนี่ยเสียงอยู่ด้านหน้านู่นเลย มันบอกว่าเอ็งจะมาถามเรื่องเด็กใช่ไหมอะไรนะ หรือเปล่า รอก่อนนะรอก่อน โอ้โห ไม้จิ้มตาย นี่ดิ ดึงเฉยเลย รีบไม่ได้ต้องเดินค่อยๆบุญ
ว่าไง
บุญ อ้าว โอ้โหไม่เจอนานเลยไปไหนมาเนี่ย
อาไม่ว่าง
ไม่ว่างทำไมอ่ะ โอ้หล่อขึ้นเยอะเลยนะ ไปไปด้านหน้านู่นก่อนก็ได้ไปด้านหน้านู่นก่อน เมื่อไหร่เยอะว่ะทางนี้
เอ็งจะมาถามเรื่องเด็กใช่ไหม
เออเด็กอยู่ไหนอ่ะตอนเนี้ย
ข้าก็กะว่าจะมาบอกเอ็งนานแล้ว
ทำไมอ่ะ
แต่ข้าไม่มีเวลา
อ๋อแล้วแล้วบอกว่าอะไรจะมาบอกว่าอะไรอ่ะ
ข้าจะมาบอกว่า เด็กคนนั้น ไม่มีชีวิตแล้ว
อ่ะ เอาดี ใช่หรอ ไม่รู้ได้ไงเนี่ย
ข้าไปพบร่าง
ฮะ พบร่าง
อยู่ตรงร่องน้ำ
ที่ไหนอ่ะ ร่องน้ำที่ไหนอ่ะ เอ็งโกหกปะเนี่ย
ข้าไม่ได้โกหก
โกหกมันไม่ดีนะ ใช่หรอ แล้วเอ็งแล้วเอ็งรู้ได้ไงว่าเป็นเด็กคนนั้นหรือว่ายังไงจำได้หรอ
จำได้ ข้าจำชุดเด็กคนนั้นได้
อ๋อเหรอ โอ้ยแย่นะแถวไหนอ่ะที่เอ็งเจอแถวไหน
บนเขาฝั่งนู้น
อ๋อฝั่งนู้นเลยเหรอไม่ใช่แถวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้ไกลนะ
ข้าคาดคิดว่า น่าจะโดนน้ำป่าพัด
อ๋อเหรอ น้ำป่าเออทุกคนฝนเพราะว่า แถวบนภูเขานี่ฝนตกหนักมากๆเลยนะ มันแรงเต็มเลย แล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย สบายดีไหมลูกเมียเป็นยังไงบ้าง
สบายดี
ใช่ป่ะ เสียใจเหมือนกันนะทุกคนผมจะมารับเด็กนี่แล้วก็
แล้วเจ้าเด็กคนนั้นล่ะ
ปลอดภัยดีปลอดภัยดีไปส่งบ้านมันละ เอออยากจะถามอีกข้อหนึ่ง เอ็งพอจะจำหน้าคนที่ส่งเด็กมาให้เอ็งได้ไหม เอ็งรู้ไหมว่ามันเป็นใคร
ข้าไม่รู้
แต่มันคือชาวบ้านใช่ไหม
ใช่
อ๋อชาวบ้าน ชาวบ้านนะ แล้วเอ็งพอจะจำหน้าได้ไหมล่ะสักนิดหนึ่งอะ รู้ไหมว่าเป็นคนแถวไหนหรือว่ายังไงไหม
ข้าไม่รู้ว่าเป็นคนแถวไหน
อ๋อ
แต่ข้าจำหน้ามันได้
อ๋อจำหน้าได้ใช่ป่ะ แดงพวกนี้เต็มไปหมดเลย ต้องกองแป๊บนึง เป็นเรื่องดักมาเลยใช่ไหม แล้ว แป๊บหนึ่งเออ เจอบ้างไหมเจ้าเด็กเลี้ยงแก่เนี่ย
ข้าไม่เห็นเลย
อ๋อไม่เห็นเลยเหรอ หายไปไหนไม่รู้หลายวันแล้วเนี่ยไม่เจอหน้ามันเลย ไปไหนของมันวะ พี่พี่ซีหลายคนก็เม้นบอกผมนะว่า อยากเห็นหรือว่าอยากให้ผมไปถ่ายทุกคนถ้าผมเจอผมถ่ายไว้แล้วทุกคนแต่นี่คือผมไม่เจอเนี่ยสิ ถ่ายอะไรไม่ได้เลยนะ ก็คือบทสรุปเลยนะทุกคนเจ้าเด็กเด็กน้อยคนนั้นนี่คือ น่าจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว ก็สงสารน้องนะทุกคน แต่นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ผมไปดูแล้วนะแต่นี่คือ ไกลเลยใช่ไหม อืม แล้วเองมันรอนานยังเนี่ย
ข้ามาได้วันสองวันแล้ว
เอ้ยทำไมเมื่อลืนทำไมมาไม่มาแล้วไม่เห็นอ่ะ
ข้าไม่ว่าง
ใช่เหรอ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็น่าจะไปแล้วแหละ ไปอ่ะไปก่อนนะ ไป เอ็งกลับเลยไหมเนี่ยหรือว่ายังไง
ข้าน่าจะกลับเมืองของข้า
อ๋อเหรอ อืม ไป เดี๋ยวเดินเดินขอเดินไปข้างหน้าก่อนนะ คิดว่าวันนี้จะได้กลับมารับเด็กนะที่ไหนได้ล่ะ โอเคโชคดีนะ โชคดีโชคดี
โชคดี
อืม ไปก่อนไปก่อน ขอบใจมากมากเลยนะ ไปแล้ว
งั้นข้าไปแล้ว
โอเครู้เรื่อง ทุกคนนะ ก็เสียใจเหมือนกันนะทุกคนน้องยังเด็กอยู่ด้วยแต่ผมไม่ทันได้เห็นนะแต่ผม น่าจะ รุ่นรุ่นเด็กคนที่ผมไปส่งบ้านที่แล้วแหละ ไปส่งบ้านนะคนที่แล้วนั่นแหละ อืม จบอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทำอะไรไม่ถูกเลย ก็คือผมจะมารับหลายวันแล้วแหละแต่ ไม่รู้นะ ผมก็ยังงงอยู่ทุกคนว่า น้องไปโดนน้ำพัดได้ไงเพราะว่ารอบที่รอบนั้นเนี่ยที่ผมมาคุยกับไอ้เจ้าเพชรเนี่ยหรือว่าเจ้าบุญน้อยเนี่ย มันบอกผมว่ามันมัดไว้อยู่ทุกคน นี่คือเริ่มสงสัยละเริ่มสงสัยแล้วหนึ่ง เพราะว่ารอบที่แล้วใช่ไหม มันเป็นคนบอกผมเองนะว่ามันมัดไว้ทุกคนแล้วก็มาบอก รอบนี้คือน้องน่าจะโดนน้ำซัดอะไรของมันวะ โอ้ไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวค่อยมา ดูทีหนึ่ง นี่ยังไม่แน่ใจนะ งั้นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ผมก็น่าจะกลับ กลับบ้านนะ กลับบ้านแล้วก็ เดี๋ยวจะดูทีหนึ่งว่าเราจะไปไหนกันต่อทุกคน ไอ้โจร เดี๋ยวค่อยพูดถึง งั้นทุกคนก็เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนแล้วก็ท่านใดที่ไม่อยากจะพลาดคลิปผมก็กดกระดิ่งไว้ทุกคน งั้นเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ